สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ไม้มงคลเป็นอโกนิมาไม้ราชาไม้ใบสวยๆนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เราก็จะเรียกไม้ชนิดนี้ว่า ต้นรวยรายวันนะคะกระถางนี้น้องก็กำลังมีต้นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะเพื่อนๆรวยรายวันก็จะออกโทนส้มๆนะคะ โทนพื้นใบสีส้มๆนะคะ อันนี้ ก็ไปย้อนดูคลิปนะคะ เรื่องของรวยรายวัน วันนี้นะคะก็พามาชม ตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือได้ตัดไปขยายพันธุ์นำน้องไปขยายพันธุ์เอาไว้ตอนนี้ครบ สี่สิบห้า วัน ก็พาไปดูนะคะว่าเขาจะมี รากออกประมาณไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านที่ ตัดขยายพันธุ์ตามเอาไว้ก็ไปดูกันเลยค่ะ พร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้ คลิปที่แล้วเราก็ได้นำต้นรวยรายวัน มาตัดยอด แล้วนำปลูกใน วัสดุปลูก โดยที่ไม่ต้องอบนะคะ แต่ว่าก็รดน้ำน้องให้ชุ่มหล่อน้ำเอาไว้ นะคะ ณวันนี้ ก็ครบ สี่สิบห้า วัน พี่นี่ก็จะพาเพื่อนๆไปดูระบบรากของน้องรวยรายวันนะคะว่าอาจจะมีระบบรากเป็นอย่างไร วัสดุครั้งที่แล้วเราใช้ขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์และก็จะมีมูลไส้เดือน และเป็นแก้วพลาสติกใสๆแบบนี้เจาะรูด้วย วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะสำหรับท่านที่ทำไปพร้อมๆกับพินิจว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เป็นตัวนี้นะคะที่ตัดยอดจากต้นเมื่อกี้ขยายพันธุ์เอาไว้ก็ครบ สี่สิบห้า วัน ก็มาดูกันนะคะว่ารากของน้องจะประมาณไหน ก็มีหนอนเข้าไปกัดกินใบบ้างนะคะ เล็กน้อยตัวนี้ ต้องดูกันบ่อยๆเลยในเรื่องของหนอนเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ เคาะกระถางออกดูเลยว่ารากของน้องจะมีเยอะไหม น้องไม่ได้อบนะคะ ตัดยอดเสร็จ ปักชำในวัสดุปลูก วัสดุก็จะมีขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์ มูลไส้เดือนเล็กน้อย แล้วนำไปวางไว้ตรงที่แสงลำไร ตัวนี้ไม่ได้อบก็มาดูกันเลยนะคะว่า สี่สิบห้า วัน รากจะมีประมาณไหนนะคะ อ่า มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย เนี่ยมีขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์นะคะ เราก็ใส่มูลไส้เดือน ไปเล็กน้อยด้านบนนะคะ ถ้าไม่อบน้องจะรากออกช้ากว่าที่อบนะคะ อ่า แต่ก็มีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ รากเขาอวบนะคะ รากมีความอวบ มีความสมบูรณ์ อันนี้ขนาดเขาไม่ได้อบนะคะ เดี๋ยวล้างน้ำให้ดูนะคะ อ่ะ ก็ลองล้างน้ำ อ่า สวยงามนะคะ รากอวบอันมาก ตัวนี้เขาได้มูลไส้เดือน มูลไส้เดือนเวลาเราใส่ ไปด้วยเนี่ย น้องมีรากขึ้นมา จะสามารถดึงธาตุอาหารจากมูลไส้เดือน นะคะ ได้เลย ตัวนี้ก็เพื่อนๆใส่เอาไว้ไปย้อนดูคลิปนะคะ ที่ได้ขยายพันธุ์รวยรายวันโดยการตัดยอดชำนะคะ ถ้าเป็น YouTube ก็เมื่อวันที่ ห้า เมษายน นะคะ อ่า ตัวนี้เราตัดยอดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ ณ วันนี้ก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน อวบอันมากๆ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนน้องลงกระถางเลยนะคะ เพราะว่าไหนๆเราเอาออกมาแล้ว ก็จะเปลี่ยนลงวัสดุปลูกเลยนะคะ อ่า เมื่อนำน้องออกจาก อ่า ที่ ขยายพันธุ์ไว้ก็ไม่ต้องใช้กระถางใหญ่นะคะ ตัวนี้ หก นิ้วนะคะ กระถาง หก นิ้วพออย่าใช้กระถางเยอะใหญ่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวความชื้นเยอะน้องอาจเน่าได้ อันนี้ แปด นิ้ว อันนี้ หก นิ้ว ใช้เล็กๆพอนะคะ ประมาณนี้ หก นิ้ว มะพร้าวสับ ต้องแช่น้ำก่อนนะคะ อย่างน้อย สาม คืน ลองไปที่ก้นกระถาง ในวัสดุปลูกตัวนี้ ก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ เพอร์ไลท์ ขุยมะพร้าวเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย มีมะพร้าวสับ มีขุยมะพร้าว อ่า เพอร์ไลท์ อ่า เดี๋ยวเราใส่มูลไส้เดือนขึ้นไปด้านบนนะคะ และก็จะมี อ่า ปุ๋ยตัวนี้มาใช้ด้วยในวันนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วปุ๋ย ออสโมโคสนะคะ โรยที่ก้นกระถางด้วย อันนี้ อ่า แบบนี้นะคะ สักประมาณ อ่า ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ด วางน้องลงไป อ่า ตัวนี้วางน้อง ค่อยๆวางน้องลงไปนะคะ อ่า อย่า อย่าให้รากกระทบกระเทือนเยอะ วางลงไปเสร็จแล้วก็ปก เขาชอบความโปร่งนะคะ อย่าใช้ดินที่แน่นเกินไป อ่า น้องจะโตช้านะคะ ถ้าดินแน่นอาจจะเน่าไป อ่า ก่อน อันนี้เป็นมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวก็ อ่า ใส่ประมาณสักหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมูลไส้เดือนนะคะ โรยด้านบน รอบๆประมาณสักครึ่งช้อนแกง อ่า เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็ อ่ะ นำน้องไปไว้ตรงที่ร่มๆนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำชุ่ม อ่ะ ในน้ำที่จะรดนะคะ เราก็ผสมน้ำยาเร่งรากเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็รดน้องลงไป ไม้ใหม่ๆนะคะ ให้ อ่า ใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปหน่อย รดชุ่มๆนะคะ น้ำสองลิตรก็ใส่น้ำยาเร่งราก ประมาณ สองช้อนชา อ่า วางไว้ที่ร่มๆนะคะ น้ำที่เหลือนำไปรดต้นอื่นได้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหลังจากนี้ไปรดน้ำวันละครั้งนะคะ ก็ อ่า เป็นการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนอโกนิมารวยรายวันนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ได้รับชมเรื่อยๆนะคะ น้ำที่เหลือนำไป อ่า รดต้นอื่นได้เลยนะคะ อ่า เพราะว่าเขาจะมี บี วัน อยู่ก็เรียบร้อยวันนี้อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ครั้ง ครั้งนี้เป็นการขยายพันธุ์แบบไม่อบนะคะ วางเอาไว้ตรงที่ร่มๆ แล้ว อ่า เราก็เปลี่ยนน้องมาใส่กระถางแบบนี้ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ